สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราอยู่ร้านร้านอะไรนะ
อ่ะ
ร้านเที่ยอะไร
<coughs>
เอพิวเลย
April อะไรนะ
อ่านไม่ออก
April Bakery
สุดยอดค่ะวันนี้เป็นไงคะรู้สึก
อืมดูจากสภาพหน้านะคะ ขยะสูงพอค่ะ
โอเค อ่า
อืม
อ่าเอาเอาจากเนี่ยอ่ะอย่างแรก
สำหรับ สำหรับสิ่งแรกที่ฉันสั่งมาได้คือ
เบเกอรี่
นู้นฉันอ่านนู้นฉันอ่านตรงนู้น
อะไรอ่ะบา
ตรงนู้นมองไม่เห็น
บาเซอรี่ใช่ไหมบา
บาสเซอรี่
แปลว่าอะไรอ่ะ แปลว่าอะไรคะคุณครู
แปลว่าอะไรอ่ะ อันนี้ไม่รู้ว่าบา
ไม่รู้อ่ะ
กูก็ไม่
สเซอรี่
เอาอย่างแรกลาเต้
สามารถตอบได้นะ
ลาเต้อย่างแรก
ลาเต้โอเคใช้ได้นะคะใช้ได้นะคะ
โอเคอ่ะ
ไม่เห็นหน้ามัน
ลาเต้เป็นไงคะ
ใช้ได้นะคะพอได้อยู่ค่ะ
โอเคอันนี้อะไรนะคะ อันนี้อะไร
ชาแอปเปิ้ล
ชาเปรู้สึก
หวานที่หมายจากที่เคยกินคือมันเปรี้ยวๆหน่อย คือนี่คือน้ำเชื่อมอ่ะ
โอเค
ถึงบอกว่าให้ไปรวมกับชาเขียว
อันนี้อันนี้คือ
ชาเขียว
ชาเขียวอะไรนะรสอะไรนะ มันไม่ใช่จัสมินอะรสอะไรนะ
ชาเขียวเลยอ่ะ
ชาเขียวเขียวจริงๆประมาณว่าฟิตเนสที่กูกินเจือจางมากจริงๆอ่ะต่อมาเนี่ยอันนี้นักเก็ต
เขียว นักเก็ต
นักเก็ต
นักเก็ตซีพี
นักเก็ตซีพีเดี๋ยววันหลังกูซื้อถุงละหกสิบบาทไปกินเลยอันนี้ได้กี่ชิ้นนะเมื่อกี้กี่ชิ้นวะ
เออ ไม่ได้นับ
ช่างแม่งมัน
แล้วไม่ให้ซอสกูด้วย
ต่อไป เออ อันนี้อันนี้เกี๊ยว
เกี๊ยว
เกี๊ยวโอเคไหม
เกี๊ยวโอเคเกี๊ยวซีพีแล้วน้ำจิ้ม
เกี๊ยวใช้ได้ น้ำน้ำจิ้มเซเว่น
อาจจะเป็นซอส
จะกินแล้วอ่ะ
เฮ้ยมดขึ้นมดขึ้น
กินได้ไหมไหมอ่ะ
อะไรอะไรนะ
หิวแล้วอ่ะกินได้เลยไหมคะ
ไม่รอ Happy Birthday กูหรอ
ไม่ ไม่ค่ะไม่ถึงเวลาค่ะ
เอานึกว่าเราอ่ะมีมดด้วยเห็นไหมหวานจริงๆนะนี่อันนี้เป็นอะไรนะคะ
เค้กนมสดนะคะ
ราดราดอะไรคะ
สตรอเบอรี่สตรอเบ
สาแบบขอแบบ accent
อรี่ สตรอเบอรี่
โอเคอันนี้อะไรคะ
อันนี้อันนี้บราวนี่
อะไรนะคะ
บราวนี่
อ่ะอวยพรวันเกิดให้หน่อยสิคะ
ขอให้สวยวันสวยคืนนะคะ
พูดเรื่องจริงตลอด
ขืนขึ้นขึ้น
อะไรนะ
ขึ้น สวยขึ้นขึ้นอย่างเดียวนะคะ
ขึ้นขึ้นไม่ต้องลงใช่ไหม
ขึ้นนะให้เงินเดือนขึ้นด้วยค่ะ
โอเค
แต่น้ำหนักห้ามขึ้น
โอเคใช้ได้อ่ะอวยพรเราหน่อยสิคะ
จบ อวยพรไปแล้วเมื่อวาน
เมื่อไหร่วะ เอ้ายังพูดไม่จบไม่มึงมึงอวยพรแล้วเหรอ
กินเลย อวยพรแล้วเมื่อวานนางคว้าไง
อ๋อนางฟ้าโอเคเป็นนางฟ้าก็ค่ะโอเคเดี๋ยวกินเค้กกันได้เลยค่ะ
นางฟ้าเมื่อวานวันดีวันนี้วันไม่ดีแหละ
มันจะไม่ดีด่ากูทั้งวันเลยใช่ไหม นางสุวรรณบุภาบ๊ายบายสิคะบ๊ายบาย
ใช่
บ๊ายบาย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 ทำไม
บายบายร้านนี้ก็บายบายนะคะ